ดูเดอะ แก๊งยามเช้านะคะทุกคน ดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้มีลมแล้ว วันนี้ลมหนาวมาเบาๆนะคะลมเย็นๆด้วยลมเย็นๆอากาศดี
วันนี้อากาศดีมากนะคะ พาแครอทออกมาเล่นยามเช้าก็มาเจอชาวแก๊งสี่ขาโดยบังเอิญนะคะ มารวมตัวกันจะมีความป่วนแค่ไหนมาดูกันค่ะ
ดูเดอะ แก๊งยามเช้านะคะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไป วันนี้ออกมาเจอกันหลายตัวเลย ตัวนี้ไซบีเรียน แครอทโอ้โหดีใจแครอทได้เล่นกัน
ดีใจมีหมาหลายตัว
นี่มาแล้ววันนี้มีเดอะแก๊งวันนี้เดอะแก๊งมีหลายตัว อ๋อไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ พี่ป๋องมานี่พี่ป๋องกับพี่ พี่ป๋องกับพี่อะไรเนี่ยพี่นวลหรือเปล่า นี่ อันนี้หลงพี่หลง อันนี้คุณหลง ไอ้ยา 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 แครอทไปไหนล่ะ นู่นเดอะแก๊งเขาไปนู่นกันแล้ว เล่น แก๊งสี่ขามาเจอกันเนี่ย ออกมาเจอกันหลายตัวนะคะเนี่ย เพียบเลย เอาแครอทไปหมอบอะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> อันนั้น พี่เขาเล่นแรงก็กลัว แครอท พี่ปองกับพี่จอยนะคะ พี่หลง ไอ้เจ้าแครอทแหมเจ้า แครอทจะเล่นกับเขาก็กลัว <laughs> แครอทกลัวนะคะกลัว เอา ลุมพี่หลงอะ ไอ้ยาเขาหยอกกันนะคะ <laughs> เดอะแก๊งเดอะแก๊ง โอ้เดอะแก๊ง ไอ้ยาโอ้ยแครอท หนีตลอดเลย <laughs> หยอกกันนะเนี่ยหยอกกันมันชอบเล่นนะ โอ้ยหยอกกัน ไอ้ย อันนี้ออกกำลังกายตอนเช้า แครอทอยากจะร่วมด้วย <laughs> ตลก เดอะแก๊ง <laughs> อะไรไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่กลัว <laughs> เล่นกันไปลูกเล่นกัน แครอทเล่นด้วยกับพี่ ชาวแก๊งอะค่ะชาวแก๊งนานๆจะได้ปล่อยออกมาเจอกันสักทีนะคะ อันนี้ชื่อพี่ป๋องนะคะ เป็นไซบีเรียนโอ้อันนั้นพี่จอย ไปเร็วมานี่มานี่ลูก
ก็มาส่งต่อความน่ารักของแก๊งสี่ขานะคะ มาป่วนให้พวกเรามีความสุขกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ